สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ รายการตำนานทันโลกได้รับเกียรติจากท่าน ดรเอกพลรัตนชัย หรือดรแซม ซึ่งเป็นเจ้าของนวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ของ เอ อี ซี Infinity Corporation จำกัด วันนี้เราได้มีโอกาสได้มาร่วมประชุม กับนักวิชาการ โดยเฉพาะท่าน ดรอัมพร โพใหญ่ ซึ่งเป็นนักวิชาการอาวุโส และเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการปรึกษาการออกแบบและวิศวกรรม จากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ได้มาร่วมประชุมกันเพื่อจะศึกษาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องว่าระบบนวัตกรรมอันยุคใหม่อันนี้ มันสามารถจะช่วยเหลือให้กับสังคมโลกได้อย่างมากมาย เชิญชมครับ
อันนี้ตัวตีกุ้งนะครับ อันนี้เทสอยู่หลังโรงงานนะฮะ ยี่สิบใบพัดนะฮะยี่สิบเมตรนะฮะจะระยะต้น มันสามารถที่จะถ่วงแขนไปยาวๆ แล้วก็ผ่านการทดสอบจาก ดรคันชิตนะฮะสมาคมกุ้งแห่งประเทศไทย มาตรวจตกใจเลยว่างง อย่างนี้เป็นปฏิวัติวงการการเลี้ยงกุ้งทั้งประเทศทั้ง เจ็ดประเทศทั้งเวียดนามอินเดียที่เลี้ยงกุ้งส่งออกไทยตกอันดับนะฮะจากเคยเป็นแชมป์แชมป์อันดับหนึ่ง ตอนนี้เจอบราซิลมาแล้วจาก เวียดนาม อันนี้พัดลมโรงงานโรงเรียนวัดชุมชน
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาที่บริษัท เอ อี ซี Infinity Corporation มาพบกับท่านดรแซมแล้วนำทีมของสวทชมา เพื่อจะให้เห็นว่า จากนี้ไปเนี่ยประเทศไทย เราจะเป็นประเทศเดียวที่สามารถเอาเทคโนโลยี ระบบไฟฟ้าบวกกับพลังแม่เหล็ก มาใช้กัน จะเป็นนวัตกรรมเดียวในโลกก็ว่าได้ที่ ทำให้เกิดพลังงานนั้นโดยที่ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ใช้พลังงานของธรรมชาติครับ ให้เกิดประโยชน์ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตามไปดูว่า คณะทีมงานของสวทชนั้นได้เข้ามาร่วมกิจกรรมอันนี้ ทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคงจะได้เห็นแล้วครับว่า นวัตกรรมใหม่ที่ท่านดรแซมเป็นผู้ที่คิดค้นขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ ในโลกใบนี้ยังมีอีกมากมายที่สิ่งมหัศจรรย์ที่พวกเรายังไม่รู้จัก ท่านจะเห็นว่านี่ครับคือการเลี้ยงปลาในบ่อ ซึ่งเป็นบ่อเป็นพลาสติก แล้วก็สามารถจะตั้งอยู่ที่บ้านได้ไม่ต้องไปไหนครับ อยู่ที่บ้านเลี้ยงปลาปลูกผัก อาหารนี่มีความสำคัญกับชีวิตของมนุษย์และก็สัตว์โลกทั้งหลาย ท่านดรแซมบอกว่าปลาเนี่ยเลี้ยงเนี่ยขณะนี้เนี่ยเป็นอาหารที่ทุกคนยอมรับว่า ทุกคนต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นอาหารปลาทุกคนชื่นชม และที่สำคัญที่สุดดรแซมก็พิจารณาอีกทีว่า ในเมื่อมีปลาแล้วมาแน่แน่นอนครับ ในเมื่อเราเลี้ยงปลาแล้วก็ต้องมีที่ตากที่อบแห้ง ดรแซมก็คิดค้นขึ้นมาอีกครับ มาทำวิธีการก็เรียกว่าใช้กระแสไฟฟ้านะอบปลาให้แห้ง แล้วก็สามารถจะนำสินค้าเหล่านี้ออกสู่ตลาดในโลกได้ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ผมให้ท่านเห็นว่านี่คือความเป็นจริงของโลกใบนี้ครับ
ทำไมถึงต้องข้างบนหมุนหมุนขวาข้างล่างหมุนซ้าย อันนี้ก็มีนัยยะ ผมจะไปหาเพื่อนที่อยู่ฝั่งนู้นสะพานร้อยเมตรใช้เวลาห้านาที ผมบอกให้เพื่อนเดินมา ผมก็เดินไปเจอกันกลางสะพานเหลือครึ่งหนึ่งรอบมันก็จะกลับขึ้น เร็วขึ้น ไฟก็จะบ้าระบบปิดหมดแล้วก็อบมีพัดลมเข้าออกฝุ่นไม่เข้าแมลงวันไม่มีครับเพราะเราเลี้ยงปลาก็ระบบปิดเป็นไบโอ ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะฮะเพราะนั้นไม่ต้องกลัวแมลงวัน